ผมขอสารภาพบาปก่อนเลยว่านี่เป็นอีเวนท์ที่ผมเล่นไม่จบ คืออีเวนต์ The Takeover ครับ มันใช้เวลาในการทำแต่ละ quest เนี่ยนานมากๆ แล้วก็ผมเนี่ยเล่นอีเวนต์เนี้ยเป็นหลักแค่ในช่วง live stream เท่านั้น นอก live stream เนี่ยผมแทบจะไม่ได้เล่นอีเวนต์นี้เลย ต่างจากอีเวนต์อย่าง The Hash แล้วก็หลายอีเวนต์ที่ผมยังมีไปเล่นนอกรอบบ้างนะ แต่กับอีเวนต์นี้ครับไม่ใช่ครับ เพราะผมแทบจะไม่ได้เล่นนอกรอบเลย สาเหตุหลักก็เพราะว่าผมไปนั่งปั่นเพชรในเกนชินอยู่ บวกกับอีเวนต์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อครับในหลาย quest มาก ซึ่งอีเวนต์เนี้ยมันแย่หรือมันดีในคลิปวันนี้ครับผมจะมารีวิวให้ฟังกันนะกับอีเวนต์ยาน The Takeover นะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับ ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ อีเวนต์ยาน The Takeover ครับ ผมต้องขอเกริ่นก่อน เพราะว่าผมยังเชื่อว่ามีหลายคนที่ไม่เข้าใจคอนเซปต์หรือไม่ติดตามอีเวนต์นะ อีเวนต์ The Takeover ครับ มันจะเป็นธีมเกี่ยวกับการที่เล่นเป็นทีมครับ แล้วก็ยึดโซนนะตามจุด ซึ่งการยึดโซนครับทำได้จากการที่คุณทำ challenge ในแต่ละเกม หรือทำ quest ครับในแต่ละเกม โดยแต่ละโซนครับ มันจะมีอยู่ 3 เกมครับที่คุณนะครับต้องไปเล่นนะ ซึ่งคอนเซปต์อีเวนต์เนี่ยผมยอมรับนะว่ามันสร้างสรรค์มาก แล้วก็มันดีมาก แต่มันมีปัญหาบางอย่างครับที่อีเวนต์เนี้ยทำออกมาแล้วมันไปขัดแย้งครับกับคนเล่นเกม จนมันเก็บไอเทมฟรีครับบางอย่างเนี่ยยากเกินไป ผมขอพูดถึงข้อดีก่อนอีเวนต์ The Takeover นะครับ มีข้อดีหลักๆเลยคือของฟรีเนี่ยแจกเยอะมาก แจกสูงถึง 24 ชิ้นนะครับ ของธรรมดาโซโล่ 16 ชิ้น ของทีมอีก 8 ชิ้น รวมเป็น 24 ซึ่ง Track Pass เนี่ยก็ถูกมากแค่ 1,000 Robux มันเป็นราคาเดียวกับตอน The Hash เลยนะครับ แต่ The Hash เนี่ยคุณได้แค่ 10 ชิ้น รอบนี้คุณได้นะ 24 ชิ้น โอ้โห คุ้มแสนคุ้ม ใครที่ซื้อไปเนี่ยยิ้มแฉ่งแน่นอนครับรอบนี้ เพราะของมันถูกมาก แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของเปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งเอาตรงเลยคือผมผิดหวังกับ Roblox มาประมาณ 2-3 รอบแล้ว ที่ของฟรีบางครั้งเนี่ย ไอของเสียตังค์ Track Pass มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ มันน่าเสียดายครับ ไม่เหมือนตอน The Hunt First Edition กับ The Classic ที่ยังพอน่าซื้ออยู่นะ แต่รอบนี้ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ครับ หนังซ้ำเนี่ยมีบั๊กกับการเก็บไอเทมฟรีด้วย ข้อดีข้อหนึ่งของอีเวนต์นี้ก็คืออีเวนต์นี้ครับคือเขามีการปรับปรุงจากปัญหา The Hash อย่างเช่น เอาเกมลวกๆมาเนี่ย อันเนี้ยไม่มีแล้วนะครับอีเวนต์นี้เกมที่คัดเลือกมาดีมากขึ้นนะ ไม่มีเกมที่ก๊อปปี้ซ้ำซ้อนแล้วนะครับ แบบครั้งก่อน แล้วก็มีเกมดังนะครับ แล้วก็เกมใหม่ๆ แยกกันนะ มีทั้งเกมที่เคยมาแล้ว แล้วเกมที่ไม่เคยมานะครับปะปนกัน แล้วก็ตัวของ quest ในอีเวนต์นี้เขียนละเอียดมากนะครับ คือพูดง่ายๆว่าคุณแทบจะไม่ต้องไปหาช่องดูไกด์เลย เพราะส่วนใหญ่ครับมันจะเขียนบอกใน quest แล้ว เว้นแต่ว่าบางเกมเนี่ยอาจจะงงเกินไป ต้องไปดูไกด์นิดนึง เพราะว่าอีเวนต์นี้แอบยากอยู่เหมือนกันนะครับ คือมันเป็นอีเวนท์ที่เขาทำมาเพื่อคนที่ไม่เก่งครับ แล้วก็คนเก่ง โดยส่วนใหญ่นะอีเวนต์เนี้ยแทบจะไม่มีการ pay to win เลยนะ คือถ้าคุณคิดว่า The Hunt Mega Edition เนี่ยไม่มี pay to win กันนะครับ อีเวนต์นี้ก็ไม่ต่างกันครับ คือมันแทบจะไม่ pay to win เลย ส่วนใหญ่ครับจะเป็น challenge ที่คนสร้างเนี่ยทำใหม่ หรือใช้ตัวละครครับ หรือของที่เขาจัดให้ ตรงนี้ผมชอบมากนะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดคนเล่นด้วยครับในอีเวนต์นะ มาที่ข้อเสียดีกว่า ข้อเสียอีเวนต์เนี้ยหลักๆเลยก็คือเรื่องของของฟรีนี่แหละที่มันเก็บค่อนข้างที่จะยุ่งยากครับ อย่างเช่นของฟรีฝั่งครูหรือฝั่งทีม อย่างที่ผมบอกไปว่าอีเวนต์เนี่ยครับมันเป็นการเล่นทีมด้วย คือคุณเล่นเดี่ยวก็ได้นะ แต่ว่าของฟรีที่คุณเก็บได้นะครับ มันจะมีเพียงแค่ 16 ชิ้นใน shop คุณจะซื้อของครูไม่ได้ หรือแบบทีม ของแบบทีมเนี่ยครับมันจะมี 8 ชิ้น ซึ่งวิธีการที่ได้ครับคือการเก็บเหรียญทีมนะครับ ซึ่งมันแยกกัน โดยการได้เหรียญทีมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันยุ่งยากมาก เพราะคุณต้อง login รายวันเล่นอีเวนต์นี้ครับอย่างต่ำเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงเพื่อได้เหรียญซึ่งเหรียญที่มันได้ครับมันได้แค่นิดเดียวจริงๆ มันได้ประมาณ 10 เหรียญ1 เหรียญพวกนี้เป็นต้น ซึ่งไม่ค่อยคุ้มกับเวลาที่เสียไปเท่าไหร่ในอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้เหรียญเพิ่มต้องทำ quest ครับ หรือยึดโซนให้ได้ใน top 1,000 หรือ top 100เนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ซึ่งโซนในอีเวนต์เนี้ยมันจะมีทั้งหมดนะครับ 4 โซน แล้วก็มี sub zone ย่อยอีก 4 sub zone รวมกันเป็น 16 sub zone นะครับ คือคุณยึด sub zone ไหนก็ได้ครับเพื่อได้ตังค์ แต่ประเด็นก็คือมันยึดแทบจะไม่ได้ครับ อีเวนต์เนี้ยคือจากที่ผมเล่นไปกับทีมนะ ปรากฏว่าแทบจะไม่มีใครยึด sub zone ได้ครับ ยึดได้เพียงแค่ประมาณ 4 รอบเท่านั้นตลอดอีเวนต์ ซึ่งจริงๆเนี่ยคือคุณไม่ต้องยึดเยอะก็ได้นะ เพราะว่าเหรียญที่ใช้ในฝั่งทีมเนี่ยมันใช้เพียงแค่ประมาณไม่เกิน 150 เหรียญครับ แต่ว่าถ้าคุณมาเล่นอีเวนต์นี้ครับ ในช่วงที่ช้ากว่านั้น ยังไงยังไงก็เก็บไม่ทันครับ อันนี้ผมบอกเลย ถ้าคุณยึด sub zone ไม่ได้นะ โอ้โห คืออีเวนต์ The Takeover เนี่ยมันยุ่งยากมากนะครับ หนำซ้ำคืออีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์หนึ่งที่ quest ยากมาก คือไม่ได้ยากอย่างเดียวด้วยนานครับกับบางเกม บางเกมก็สนุกนะอย่างเช่น Natural Disaster Survival Work at a Pizza Place Pleasure Door Bayside High School เนี่ยหลายเกมดีๆมันมีเยอะนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะมาตกม้าตายครับเพราะว่า quest ที่มันยุ่งยากเกินไป หรือนานครับจนเกินเหตุ บางเกมนานสนุกนะ แต่บางเกมนานน่าเบื่อครับ เกมตึงๆอย่าง Arsenal กับ Death to Impress รอบนี้ไม่ค่อยน่าภูมิใจเท่าไหร่ เพราะ quest เนี่ยมาแนวนานครับ แล้วก็ยากด้วย Arsenal เนี่ยไม่ต้องถามครับ ไอยิงติดที่1เนี่ยโอ้โหเดิมทีมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ แล้วก็บางเกมที่เหมือนจะง่ายนะครับ ก็นานครับเกินเหตุด้วย มันมีข้อมูลมาว่ามีบางคนนะครับที่พยายามไปโกงอีเวนต์นะโดยการที่ไปนั่งปั๊มครับอยู่ map เดียว เนื่องจากอีเวนต์นี้ครับคุณสามารถทำ quest ซ้ำได้นะครับเพื่อเก็บเหรียญมันเป็นข้อดีนะ แต่ปัญหาคือหลายคนใช้ข้อดีตรงนี้ครับในการขี้โกงครับ จนทีมสร้างอีเวนต์เนี่ยเขามาเห็นครับ ก็เลยทำการ nerf ครับโดยการที่เพิ่มความนานของ quest มากขึ้น ทีเนี้ยมันไปซวยกับคนเล่นทั่วไปที่เก็บของฟรีครับ แทนที่เราเนี่ยจะเก็บของฟรีได้ง่ายๆครับ ต้องมานั่งเสียเวลาเพิ่มครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ในการเก็บของฟรี หนำซ้ำเนี่ยคือมันมีข่าวด้วยนะว่ามีคนใช้โปรแกรมโกงครับในอีเวนต์นี้ จริงๆผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่มันมีนะ The Hunt Mega Edition เนี่ยผมมั่นใจว่ามันก็มี แต่มันไม่โดดเด่นครับเท่ารอบนี้เพราะรอบเนี้ยมันแข่งเป็นทีมครับ แล้วมีบางคนในทีมดังๆเนี่ยที่ใช้โปรแกรมโกงกัน จนทีมสร้างต้องมาเตือน คือเป็นครั้งแรกเลยที่มีคนโกงอีเวนต์นะครับ จนทีมสร้างมาเตือน ซึ่งเป็นเรื่องที่ ถือว่าแย่มากนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการที่ Roblox เนี่ยจัดอีเวนต์เนี้ยให้มันทำซ้ำได้เนี่ยครับ คือพี่แกเนี่ยอยากทำอีเวนต์ครับให้มันแฟร์แต่ดันทำ quest ให้มันซ้ำทำไปเพื่ออะไร คือผมเข้าใจอยู่ว่าทางทีมงานเนี่ยครับอยากให้ผู้เล่นเก็บคะแนนได้ แต่ไอการทำ quest ซ้ำเดิมๆวนไปวนมาเนี่ย มันไม่ใช่คำตอบที่ดีเท่าไหร่ครับ คือถ้าคุณว่างมากๆเนี่ยอีเวนต์เนี้ยอาจจะถูกใจคุณนะ จริงๆไม่น่าชื่อ The Takeover ด้วย น่าชื่อ The Grind หรือ The Simulator ก็ได้ เพราะชีวิตเนี่ยมัน loop เสือเกินกับอีเวนต์นี้ คือถ้าพูดตรงๆอ่ะ ถ้าไม่นับเรื่องของติด top 1,000 อย่างเช่นมงกุฎครู มงกุฎโซโล่เนี่ย หรือไอเทมติด top 5 หรือลำโพงยึดโซนได้ The Final Showdown เนี่ย ผมว่าอีเวนต์เนี้ยมันควรจะดีกว่านี้นะ ถ้าของครูเนี่ยได้ง่ายนะครับ คือของมันแจกเยอะจริงนะ แต่วิธีการได้ครับมันยุ่งยากเกินไป แล้วก็อีเวนต์เนี้ยผมพูดตรงเลยว่าไม่เหมาะเลยครับกับคนที่ไม่ว่างแน่นอน เพราะใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากๆในอีเวนต์นี้ คือมันเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยเหมาะด้วยครับกับอีเวนต์นะครับ เพราะว่ามาช่วงที่คนไทยเนี่ยเด็กไทยใกล้สอบพอดี ต่างจากอีเวนต์อย่าง The Hunt Mega Edition ที่ยังมาช่วงปิดเทอมนะ แต่รอบเนี้ยจังหวะมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือจริงๆเนี่ยหลังจากเนี้ยก็ไม่มีอีเวนต์แล้วเนาะไปมีอีกทีนึงก็นู่นครับธันวาคมนู่นเลยหรือพฤศจิกายน ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ แต่ผมบอกตรงเลยว่าอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์นึงที่มันไม่ได้แย่นะ มันออกจะดีด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อเทียบกับ The Hash Event เนี่ยครับใช้เวลาในการทำนานมากเกินไปหน่อยครับ จนหลายคนไม่ค่อยชอบอีเวนต์นี้กัน คืออีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์แรกที่ผมเห็นว่าหลายคนที่วิจารณ์เนี่ยเสียงจะแตกมากครับ บางคนจะชอบมากๆ บางคนจะไม่ชอบเลยประมาณนี้เป็นต้น ก็ต้องรอดูครับว่าทาง Roblox จะมีการปรับปรุงอีเวนต์ไหม มีการที่ทำให้มันง่ายขึ้นไหม หรือจะยึดคอนเซปต์แบบนี้ถาวรครับ เพราะว่าเหมือนทาง Roblox เนี่ยเริ่มจะยึดคอนเซปต์นะ เกมเยอะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเล่นหมดก็ได้ ของฟรีรอบเนี้ยคือมันเก็บไม่ได้ยากนะ แค่โซโล่ นอกนั้นคือยากหมดนะครับ แล้วทุกคนนะครับคิดยังไงกับอีเวนต์อย่าง The Takeover มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม